เอามันเป็นอย่างไรยาครับหลานโอ้พี่น้องเมื่อเซย <laughs> โอ้ย
เป็นหยัง
ไก่เห็นแต่เด็กใหม่เขาเรียนแม่กว่า
ผู้เฒ่าเนี่ยมันเป็นหยังเนาะ
มันว่าไม่อย่างที่เดี๋ยวโอ้ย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  เดี๋ยว โอ้ยเนาะปฏิมิผู้ร่ำแม่กูมาหลับมาแรงบัน แม่
หยัง
ปฏิมิผู้ร่ำแม่ไปว่ามาแรง
ลาเด้อลาเลยบ่
แม่
ลา ลาเด้อ ลาหมดเลยมันเป็นหยังดอก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือคือมาลงน้ำเขาน่ะนะ
อันมันได้ลงธุระมันแล้ว
นี่เด้อผ่านป่านำคำพูดลงนี่จงเจริญหมื่นหมื่นปีนี่เนี่ย จงเจริญหมื่นปีสวัสดีครับ
เฮ้ยจ้าจ้ายังจ้าโอ้ยจ้าจ้าจ้า
แม่น้ำเค็มมันเป็นอย่างนี้ผู้เจ้าลงน้ำกันเนี่ยนี่ มันบ่เป็น อะไรเลย ตายแล้วเนาะเสียค่าเปลี่ยนอีกเนาะ เอาแต่เสียซะโยนเขียนขามฟ้าบุญซะ
เด็กมันบอก สองจุดให้แล้ว
แม่ผู้ท่านหาลวดไป บ่ได้บ่ได้มีวงจรปิดจ้ะ มีวงจรปิดจ้ะ ทั่วบ้านเลย เอ้ยเป็นเป็นตะมวนนะมึงเนี่ย ถ้ากระเลียงน้ำไหม
ม่วนกันแล้วกันล่ะ
เออเมืองนี่แหละพี่น้อง ขึ้นจ้างกัน พี่น้องครับหันมาเป็นสาบายน้ำผมว่าเป็นมาผมว่าเป็นพากับมาลงป่านี่เนี่ย <laughs> เดี๋ยว หันมาเป็นสาบายน้ำเป็นพากับมาลงป่านี่
ขออนุญาตลาเด้อเว้ยสลาแดงได้ได้อยู่เกิน
เอาเอา ทำทีละหลายปฏิมือแรกก็ยกเลิกไปเลย
ลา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  สอแล้ว
เอาเอาจังสีเรื่องขอร้องอย่าลงมาเล่นอีกเงี้ยกะซัง มันบ่ได้ แหมพูดคักซะ เอาว่าเล่นกันเล่นพูดเล่นเหลียเมื่อเนี่ยล่ะจะว่าสาบายน้ำเขาเจ้าเข้มมันนี่ไหม พี่น้องขึ้นเบิ่งเอาเด้อสาบายน้ำเข้มนั่นมันน้ำมันจืดดิถ้ามันเข้มนี่มันกระแสงแบบ นี่แล้ว นางเอกหลายๆคนเขาลงมาอีกแล้ว เอ้ย อืม เอา นั่นขึ้นสไลเดอร์อะไรเนี่ยบัดนั่นนั่นเห็นปะ โอ้ยจะเสกกันขึ้นน้ำมูเป็นเนาะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องลงมาแล้วอีกเวลาสามลงมาแล้วลงมาแล้ว เอาเอาเอาลงมาลงมาหนึ่งสองสามปล่อยตัว วิว ปล่อยตัวน้องเบกปล่อยตัวตัวตัวไม่ยังอยู่บ้าน ปล่อยตัว อู้ มาไม่ใช่บุญยิ่งมานี่ หนึ่งสองสามปล่อยตัว โอ้ยจะมามาแล้วขอมูแต่บู โอ้ย โอ้ยนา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 ย เอาจะเสียซะ เอาจะเสีย
เอาจังไหน
กลับบ้านเฮาสิพาไปเรียนอีก
ไหน
ไปลงป่า อมิตรพุทธก็คือ อมิตรพุทธก็คือสาธุนั่นแหละลูก
เอา ที่ผู้เฒ่า จับ อีหลีจับ
เออ
ใช้กระโปรงนักเรียน
เอ้ยเนาะ เอามันเป็นอย่างไรยาครับหลานโอ้พี่น้องเมืองใจ โอ้ย
เป็นหยัง
ไก่เห็นแต่เด็กใหม่เขาเรียนแม่กว่า
ผู้เฒ่าเนี่ยมันเป็นหยังเนาะ
มันว่าไม่อย่างที่เดี๋ยวโอ้ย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  เดี๋ยว โอ้ยเนาะปฏิมิผู้ร่ำแม่กูมาหลับมาแรงบัน แม่
หยัง
ปฏิมิผู้ร่ำแม่ไปว่ามาแรง
ลาเด้อลาเลยบ่
แม่
ลา ลาเด้อ ลาหมดเลยมันเป็นหยังดอก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือคือมาลงน้ำเขาน่ะนะ
อันมันได้ลงธุระมันก็แล้ว
นี่เด้อผ่านตาดำคำพูดลงนี่จงเจริญหมื่นหมื่นปีอะไรนี่เนี่ย จงเจริญหมื่นปีสวัสดีครับ
เฮ้ยซ้อซ้อไปยังซ้อโอ้ยซ้อซ้อซ้อ
แม่ น้ำเค็ม